พ่อประธานรักสุดใจ บทที่สองร้อยสามสิบสอง ถือเป็นการนับญาติไหม ถังโยโย่มองหน้าเขาอย่างสงสัยพร้อมกับพูดว่า คุณคิดว่าฉันเป็นเด็กสามขวบหรือไงกัน คุณไม่มีทางเก็บเด็กข้างทางมาเลี้ยงเป็นลูกของคุณหรอกนะ ถังเสี่ยวหน่ายที่นั่งอยู่ด้านข้างกำหมัดแน่น เธอจ้องมองมู่สือเย่ด้วยความไม่พอใจ อาเย่คะ อาก็โตขนาดนี้แล้วนะคะ ทำไมต้องพูดโกหกคนอื่นด้วย เมื่อมู่สือเย่เห็นถังเสี่ยหน่ายทำท่าทางบึ้งตึงใส่ เขาก็รีบยิ้มออกมาอย่างร่าเริงพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า งั้นก็ได้ครับ ผมจะพูดความจริงกับคุณ เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ผมกับลูกสาวได้ทำความรู้จักกัน แฟนเก่าของผมแอบไปคลอดลูกโดยไม่บอกให้ผมทราบ แล้วตอนนี้เธอไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับ จึงเอาลูกมาฝากให้ผมเลี้ยงก่อน เธออยากให้ผมหัดทำตัวให้เป็นสุภาพบุรุษ แต่ระยะเวลาเพียงสั้นๆ แบบนี้ที่ได้อยู่กับลูกผมจึงไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องรับมือกับเด็กอย่างไร เมื่อถังโยโย่ได้ยินสิ่งที่เขาพูด เธอก็เบิกตากว้างด้วยความตกใจ จากนั้นก็หัวเราะกลบเกลื่อนพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า อย่างนั้นหรือคะ เด็กหญิงคนนี้เป็นลูกของแฟนเก่าคุณ แถมเมื่อวานคุณก็เพิ่งทราบเรื่องทั้งหมด ไม่แปลกใจเลยนะคะที่คุณกับจี้เซียวฮันเป็นเพื่อนรักกัน เพราะพวกคุณมีชีวิตที่คล้ายๆกันเลยค่ะ มู่สือเย่ได้ยินหญิงสาวพูดเหน็บแนมจี้เซียวฮาน แถมยังแอบเหน็บแนมเขาด้วย จึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ จากนั้นเขาก็รีบพูดแก้ตัวออกไปว่า ผมกับเขาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมกับเผยอันซินเคยคบกันมาก่อน แต่คุณกับจี้เซียวฮานมีลูกกันได้อย่างไร ผมก็ไม่เคยถามพวกคุณมาก่อนเลยนะครับ ถังโยโย่เบิกตากว้างด้วยความตกใจ จากนั้นก็หันหลังไปหยิบกระเป๋าที่โซฟา เรื่องของฉัน ฉันไม่อยากไปรื้อฟื้นถึงมันอีกค่ะ โยโย่ ผมบอกตามตรงนะว่าผมชื่นชมในตัวคุณมาก คุณเป็นผู้หญิงแกร่งที่สามารถเลี้ยงลูกให้เติบโตขึ้นมาได้ ต่อไปนี้ถ้าจี้เซียวฮันทำไม่ดีกับคุณผมจะเป็นคนจัดการเขาเอง มู่สือเย่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นพวกเธอ ถังโยโย่รู้สึกตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เธอหันหน้ากลับมามองมู่สือเย่ เขาพูดออกมาด้วยสีหน้าที่จริงจัง ไม่ได้พูดเพื่อปลอบใจเธอแต่อย่างใด คุณพูดแล้วอย่าคืนคำนะคะ ถังโยโย่เผยยิ้มออกมา ถังเสี่ยวหน่ายรีบยกมือน้อยๆของเธอขึ้นมา หนูเป็นพยานให้หมามีเองค่ะ อาเย่คะ ต่อไปนี้ถ้าคุณพ่อรังแกหมามีอีก หนูจะเป็นคนปกป้องหมามีเองค่ะ ได้สิครับ มู่สือเย่ตอบอย่างแน่วแน่ หมามีนับอาเย่เป็นพี่ชายคนหนึ่งเถอะนะครับ ผมว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นคนที่คอยปกป้องหมามีได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทั้งเสี่ยวรุ่ยเสนอความคิดเห็นให้แก่หมามี เพราะตอนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากเขาจึงรีบคว้าเอาไว้ ทั้งเสี่ยวหน่ายเบิกตากว้างพร้อมกับยกนิ้วขึ้นมาชี้มาที่ศีรษะของตนเอง จากนั้นก็พูดออกมาว่า งั้นต่อไปนี้พวกเราก็จะไม่เรียกว่าอาเย่แล้วนะคะ ต้องเรียกว่าคุณลุงแล้วล่ะค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะตอนนี้เสี่ยวหน่ายมีลุงกับเขาแล้ว มู่สือเย่ เพราะพูดไม่คิด คงต้องรับผิดชอบคำพูดแล้วล่ะ เมื่อถังโยโย่เห็นว่าลูกรักทั้งสองพูดให้มู่สือเย่รู้สึกขวยเขินจนหน้าแดง เธอก็รีบพูดออกไปอย่างอ่อนโยนว่า พอได้แล้วลูก สมัยนี้เขาไม่ทึกทักเอาคนนั้นคนนี้มาเป็นพี่ชายหรอกนะจ๊ะลูก หมามีว่าพวกหนูเรียกว่าอาเย่เหมือนเดิมก็ดีแล้วจ้า มู่สือเย่ทำได้เพียงยิ้มแย่ๆพร้อมพูดออกมาว่า ที่จริงแล้วผมก็มีพี่สาวอยู่หนึ่งคน ถ้าคุณไม่รังเกียจผมขอรับคุณเป็นน้องสาวอีกสักคนจะได้ไหมครับ ตั้งแต่เล็กจนโตผมอยากมีน้องสาวมาตั้งนานแล้ว อาเย่ ตอนที่คุณอาพูดโกหกทำไมหน้าไม่แดงล่ะครับ ผมไม่เห็นอยากได้น้องสาวเลยสักนิด ทั้งงี่เง่าทั้งชอบโวยวาย ผมอยากได้พี่สาวสักคนมากกว่า ทั้งเสี่ยวรุ่ยยืนกอดอก เขาคิดว่าสิ่งที่มู่สือเย่พูดออกมาช่างขัดต่อความคิดของเขายิ่งนัก มู่สือเย่ เจ้าเด็กคนนี้ไปเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนกัน ทำไมถึงชอบพูดจาที่ไม่ค่อยเข้าหูเลยสักนิด แถมยังยึดเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อีก เสี่ยวรุ่ย อาไม่ได้โกหกใครนะ สิ่งที่อาพูดออกมามันออกมาจากใจทั้งหมด มู่สือเย่ทำหน้าตาจริงจังขณะที่คุยกับถังเสี่ยวรุ่ย ถังเสี่ยวรุ่ยหัวเราะออกมา งั้นก็ช่างเถอะครับ นับแต่นี้ต่อไป ผมจะเรียกคุณอาว่าคุณลุงก็แล้วกันนะ ต่อไปนี้คุณลุงก็ดูแลหมามีให้ดีด้วยนะครับ ห้ามให้พวกคนเลวมาแตะต้องหมามีได้ ที่หนูบอกว่าคนเลวก็คือคุณพ่อของหนูใช่ไหม มู่สือเย่รู้สึกอยากร้องไห้และหัวเราะในเวลาเดียวกัน ทั้งเสี่ยวรุ่ยชี้มาที่เด็กหญิงที่อยู่ในอ้อมกอดของเขา ถ้าคุณลุงเต็มใจปกป้องหมามี ต่อไปนี้ผมก็จะปกป้องน้องสาวคนนี้อีกคนครับ มู่สือเย่ก้มลงมองลูกสาวผู้ไร้เดียงสา ลูกสาวจ้องหน้าถังเสี่ยวรุ่ยพร้อมกับหัวเราะออกมาสองครั้ง ดูดูแล้วลุงว่าลูกสาวของลุงชอบหนูไม่เบาเลยนะ หนูอุ้มเธอดูสิครับ มู่สือเย่รีบส่งลูกสาวให้แก่ถังเสี่ยวรุ่ย ถังเสี่ยวรุ่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ผมไม่เห็นอยากอุ้มเธอตรงไหนเลย เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยอุ้มยายบ้องเสี่ยวนาย มู่สือเย่จึงอุ้มลูกสาวไว้ในอ้อมกอดของเขาตามเดิม ก็หนูบอกว่าจะคอยปกป้องเฉินเฉินไม่ใช่หรือ แต่ทำไมตอนนี้ถึงเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ไม่ใช่แบบนั้นครับ รอให้เธอเข้าโรงเรียนก่อน ตอนนั้นผมค่อยปกป้องเธอไงครับ ทั้งเสี่ยวรุ่ยพูดออกมาอย่างจริงจัง ทั้งเสี่ยวไหนยืนดูอยู่ข้างๆ ต่อมาเธอก็บุยปากพร้อมกับพูดออกมาว่า พี่ชาย พี่อย่าสัญญาอะไรมั่วๆ ถ้าทำไม่ได้ระวังฟ้าจะลงโทษนะคะ เมื่อถังเสี่ยวรุ่ยเห็นน้องสาวพูดเตือนตนเอง เขาก็ทำท่าทางกระฟัดกระเฟีย จากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นไปชั้นบน ผมจะขึ้นไปเล่นของเล่น ไม่อยากคุยกับพวกคุณแล้ว ถังโยโย่มองตามลูกชายที่ทำท่าทางเหมือนผู้ใหญ่พร้อมกับเดินขึ้นไปชั้นบน เธออดไม่ได้ที่จะหัวเราะและส่ายหน้า คุณอย่าไปถือสาคำพูดของเด็กเลยนะคะ ถ้าอีกหน่อยคุณมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกสาว คุณก็มาถามฉันได้ค่ะ ถังโยโย่ยิ้มให้เขาก่อนเดินขึ้นไปชั้นบน มู่สือเย่มองตามหลังเธอด้วยความซาบซึ้งใจ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ น้องถัง ถังโยโย่เหงื่อแตกพลั่กไปทั้งแผ่นหลัง จากนั้นก็รีบหันกลับมาตอบว่า ขอร้องละค่ะ คุณทำให้ฉันรู้สึกขนลุกไปหมดแล้ว มู่สือเย่หัวเราะฮ่าฮ่าก่อนพูดออกมาว่า โยโย่สองคำนี้ เป็นชื่อที่จี้เซียวฮันเรียกได้คนเดียวไม่ใช่หรือครับ ผมเกรงว่าถ้าผมเรียกคุณแบบนี้ต่อหน้าเขา เขาคงฆ่าผมตายแน่ ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกค่ะ คุณเรียกเรียกไปเถอะนะคะ เพราะถึงอย่างไรมันก็เป็นชื่อของฉัน เมื่อได้ยินเขาเอ่ยถึงจี้เซียวฮาน หน้าของถังโยโย่ก็แดงขึ้นมาทันที ในความเป็นจริง ผู้ชายคนนั้นก็เป็นคนที่ไร้เหตุผลไม่เบา เกรงว่าถ้ามู่สือเย่เรียกแบบนี้จริงๆจะทำให้เขาทำอะไรงี่เง่าขึ้นมาก็ได้ เมื่อนึกถึงสิ่งที่เขากระทำต่อตนอย่างไร้เหตุผล หัวใจของถังโยโย่ก็เริ่มเต้นแรงขึ้นมา ราวกับว่าหัวใจดวงนี้ถูกอะไรบางอย่างกระตุ้นให้รู้สึกจั๊กจี้ และรู้สึกชาจนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว จี้เซียวฮานพยายามจัดการงานที่บริษัทให้เสร็จโดยเร็วที่สุด เมื่อเขาเหลือบไปมองนาฬิกาก็พบว่าเป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว เมื่อก่อนเขาไม่เคยเลิกงานก่อนเวลาเลย แต่วันนี้เขาคงต้องขอแหกกฎสักวัน เขาส่งมอบงานที่ค้างคาอยู่ให้แก่เลขาลู่ชิงเพื่อไปจัดการต่อ จากนั้นจี้เซียวฮานก็รีบเดินอ้าวไปที่ลิฟต์โดยสารทันที พอนึกถึงช่วงบ่ายที่หญิงสาวโทรมาหาตนเขาก็ฉีกยิ้มออกมาอย่างได้ใจ แม้ว่าเธอจะบอกว่ากดโทรผิดก็ตาม แต่เขาก็ไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้น ไม่คิดเลยว่าท่านประธานของบริษัทกรุ๊ปจะดีอกดีใจหน้าตาระรื่นทั้งช่วงบ่าย เพียงเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียว เขารู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ทำไมตนถึงเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้นะ ลิฟต์โดยสารเคลื่อนที่ลงชั้นล่างอย่างรวดเร็ว ตึกหลังนี้ตั้งตระหง่านเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองนี้ ชายหนุ่มผู้หล่อเหลาราวกับเทพบุตร ดูเจิดจรัสราวกับมีรัศมีเปล่งประกายอยู่รอบตัว เขากำลังเดินผ่านห้องโถงชั้นล่างของบริษัท ซึ่งเสน่ห์ของเขานั้นสะกดสายตาของหญิงสาวทุกคนในห้องโถง ชายรูปงาม ดูเพียบพร้อม และไม่ธรรมดา ผู้หญิงคนนั้นสามารถได้ชายผู้นี้ไปครอบครอง แถมเขายังประกาศคบกับเธอต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วย เธอช่างเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก บทที่ สองร้อยสาม สิบสาม เธอมีคนอื่นงั้นหรือ ขบวนรถทั้งหกคันมุ่งหน้ากลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลจี้ ในที่สุดจี้เซียวฮานก็เข้าใจความรู้สึกของคำว่าอยากกลับบ้านใจจะขาด ความรู้สึกนี้ช่างดีเหลือเกิน เขาก้าวเข้าไปในห้องรับแขกด้วยฝีเท้าที่หนักแน่น แล้วก็พบว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ แววตาของเขาฉายแววประหลาดใจ นี่นายมาอยู่บ้านฉันได้ยังไง จี้เซียวฮานรีบเอ่ยปากถาม ต่อมาเจ้าหญิงตัวน้อยของเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหา คุณพ่อ ทั้งเสี่ยวไหนแสดงอาการลิงโลดเป็นที่สุด นึกไม่ถึงว่าวันนี้คุณพ่อจะกลับบ้านเร็วขนาดนี้ สองแขนน้อยๆกางออกโผเข้าหาอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อ จากนั้นจึงใช้มือชี้ไปที่เด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นอยู่บนพรม คุณพ่อขา ดูสิคะ มีน้องตัวเล็กมาเที่ยวบ้านเราด้วยค่ะ น้องน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้จี้เซียวฮันถึงพบว่าบนพรมที่อยู่ข้างโซฟา มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ จากการคาดคะเนน่าจะอายุไม่ถึงสองขวบ สองตากลมโตดำขลับเป็นประกายจากน้ำตากำลังมองมาที่เขาอย่างตื่นตระหนก เด็กคนนี้คือ จี้เซียวฮานหันไปหามู่สือเย่ที่ทำหน้าตาขมขื่นอยู่ข้างๆ นายพามางั้นเหรอ เซียวฮาน ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการเลยแล้วกัน นี่คือลูกสาวแท้ๆของฉัน ชื่อเฉินเฉินเป็นไง หน้าเหมือนฉันไหม น่ารักหรือเปล่า มู่สือเย่สูญเสียท่าทางวางมาดแบบคุณชายของเขาไปอย่างหมดสิ้น บัดนี้เขากลายเป็นเหมือนคุณพ่อที่ต้องคอยป้อนนมลูกไปแล้ว อะไรนะ จี้เซียวฮานแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขามองดูมู่สือเย่ แล้วมองดูเด็กน้อยปากจิ้มลิ้มที่ทำหน้าตื่นตระหนกราวกับกำลังจะร้องไห้คนนั้น เมื่อมองดูอย่างละเอียด เด็กน้อยหน้าตาละม้ายคล้ายมู่สือเย่อย่างมาก โดยเฉพาะดวงตาคู่นั้น ดวงตาที่เป็นรูปดอกท้อ ไม่ใช่ใครก็สามารถถ่ายทอดพันธุกรรมนี้ได้ สาวน้อยคนนี้มีตาที่เป็นรูปดอกท้อที่ทั้งสวยงามและดูมีชีวิตชีวา หากไม่ใช่ลูกแท้ๆแล้วจะเป็นใครไปได้อีก แล้วใครเป็นแม่ของเด็ก จี้เซียวฮานพอจะรู้เรื่องราวของมู่สือเย่เมื่อก่อนอยู่บ้าง ดังนั้นเมื่อพูดกันตามความจริงแล้วการที่เขาจะมีลูกแบบนี้ จี้เซียวฮานไม่คิดว่าเป็นเรื่องน่าแปลกใจแต่อย่างใด นี่นายพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พูดยังกับว่าเมื่อก่อนฉันมีผู้หญิงเยอะแยะอย่างนั้นแหละ มู่สือยู่พอได้ยินดังนั้นก็ทำหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาทันที รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกใส่ร้ายป้ายสี จี้เซียวฮานยิ้มเยาะ แล้วไม่ใช่หรือไง เท่าที่ฉันรู้ ผู้หญิงที่นายเคยคบด้วยมีอยู่ทุกวงการไม่ใช่เหรอ นี่อย่ามาใส่ร้ายกันหน่อยเลย แค่ไปกินข้าวด้วยกันแล้วถูกแอบถ่ายก็กลายเป็นว่าคบกันอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ มู่สือเย่ยังคงยืนยันว่าชื่อเสียงของตัวเองขาวสะอาด ถ้าจะโทษก็ต้องโทษสื่อพวกนั้นที่คอยสร้างกระแส ยังไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่พอผ่านสื่อพวกนั้น แม้แต่รายละเอียดปลีกย่อยก็ยังบรรยายออกมาได้ จี้เซียวฮานพยักหน้า แต่ว่าถ้าแม่ของเด็กคือเผยอันซินงั้นฉันก็ไม่กังวลแทนนายแล้วล่ะ ทำไม มู่สือเย่ขมวดคิ้วฉงน เพราะว่าข้าเร็วยังไงนายกับเธอก็ต้องแต่งงานกันไง เมื่อก่อนนายลงทุนลงแรงตามจีบเธอขนาดนั้นแต่ยังไม่ได้ลงเอยกัน แต่ตอนนี้ลูกโตขนาดนี้แล้ว เรื่องการแต่งงานของนายสองคนยังไงก็คงเกิดขึ้นแน่นอน จี้เซียวฮันหวังว่าจะเห็นเพื่อนของตัวเองมีความสุขในชีวิตคู่ ตอนนี้มู่สือเย่รู้สึกดีขึ้นมาก ขอให้เป็นอย่างที่นายว่าเถอะ แต่ว่าตอนนี้เผยอันซินเหมือนไม่อยากจะสนใจใยดีอะไรฉันเลย ตอนนี้เธอเอาแต่สนใจเรื่องงาน นับวันฉันยิ่งไม่เข้าใจผู้หญิงจริงๆ เมื่อก่อนรักกันจะเป็นจะตาย พอห่างกันไปพักหนึ่ง เธอก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทุ่มความสนใจทุกอย่างไปที่เรื่องงาน ตอนนี้ยังทิ้งลูกสาวไว้กับฉันอีก เธอไม่รู้เลยว่าฉันต้องการอะไร นายไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยแก่เธอพอ เธอถึงต้องฝากความหวังไปที่เรื่องงาน ปัญหามันอยู่ที่ตัวนายเอง นายลองไปหาเหตุผลดูเองก็แล้วกัน จี้เซียวฮันแนะเขาด้วยท่าทางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ มู่สือเย่นิ่งเงียบไปแล้วก้มหน้าลงไปมองลูกสาวด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน เฉินเฉินมาหาพ่อลูก สองมือของถังเสี่ยวไหนกอดคอคุณพ่อไว้แน่น แล้วแนบหัวไว้ที่ไหล่ของเขา จ้องมองน้องสาวตัวน้อยไม่พูดไม่จา คุณแม่หนูกลับมาหรือยังคะ จี้เซียวฮันลูบใบหน้าลูกสาวของตัวเองถามเสียงเบา กลับมาแล้วค่ะ อยู่ข้างบน ถังเสี่ยวหน่ายตอบกลับเสียงเล็กเสียงน้อย คุณพ่อไปหาคุณแม่แป๊บหนึ่งนะ หนูเล่นกับน้องสาวเป็นเพื่อนคุณอาเย่ก่อนนะคะ จี้เซียวฮานจูบหน้าผากของลูกสาวด้วยความรัก ได้ค่ะ ถังเสี่ยวหน่ายค่อนข้างชอบพอน้องสาวคนนี้อยู่ทีเดียว จี้เซียวฮานปล่อยลูกสาวลงแล้วหมุนตัวเดินขึ้นบันไดไป ถังโยโย่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนโซฟาโดยมีคอมพิวเตอร์อยู่บนตัก เธอกำลังอ่านข่าวบนอินเทอร์เน็ตอย่างตั้งอกตั้งใจ เมื่อจี้เซียวฮานเปิดประตูเข้ามาก็เห็นเธอเอาแต่จ้องอยู่ที่หน้าจอ ขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูอะไรน่ะ เขาต้องเอ่ยถามเป็นเชิงทักทายเพื่อไม่ทำให้เธอตกใจ ถังโยโย่เมื่อได้ยินเสียงของเขาก็รีบพับหน้าจอลง มองเขาด้วยหน้าตาตื่น ไม่มีอะไร ทำไมคุณกลับมาเร็วขนาดนี้ จี้เซียวฮันรู้สึกได้ว่าเธอกำลังปิดบังอะไรเขาอยู่ ผู้หญิงคนนี้มีความลับที่เขาไม่รู้อีกเท่าไรกันแน่นะ มีเรื่องอะไรที่ผมรู้ไม่ได้งั้นเหรอ คุณดูตกใจนะ ยิ่งเห็นท่าทางลับๆล่อๆของเธอ จี้เซียวฮานก็ยิ่งอยากรู้ ไม่มีอะไรหรอก แค่เรื่องงานน่ะ ถังโยโย่ไม่กล้าบอกเขาว่าจริงๆ แล้วเธอกำลังตามหาจี้หยกชิ้นนั้นบนอินเทอร์เน็ตอยู่ คุณลุงที่ร้านซ่อมเคยบอกว่าเมื่อสิบปีก่อน มีจี้หยกอันหนึ่งเหมือนกับอันที่แม่ของเธอทิ้งไว้ให้ ดังนั้นเธอจึงดูว่าจะหาจากอินเทอร์เน็ตเจอหรือไม่ เสียดายที่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตยุ่งเหยิงเกินไป เมื่อสักครู่เธออ่านอย่างละเอียดทีละหน้าหน้า แต่กลับไม่พบข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์เลย จี้เซียวฮันรู้สึกอย่างชัดเจนว่าเธอกำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรอยู่ แล้วจู่ๆก็นึกถึงลู่ซวนเฉินคงไม่ใช่ว่ากำลังแอบดูรูปของเขาอยู่หรอกนะ พอนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา จี้เซียวฮานก็รู้สึกดึงขึ้นมาเสียเฉยๆ ใกล้ถึงเวลาไปที่ร้านอาหารแล้ว คุณช่วยพวกเด็กๆเตรียมตัวหน่อยแล้วกัน น้ำเสียงของจี้เซียวฮานเย็นชาขึ้นมาทันที เขาไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้มีรสนิยมแบบไหนกันแน่ สำหรับรูปภาพชุดใหม่ของลู่ซวนเฉินบนนิตยสารช่วงที่ผ่านมานี้ เขาก็เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอยู่เหมือนกัน เห็นได้ชัดว่ารูปร่างก็ไม่ได้ดีอะไร ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้เกิดความสนใจต่อผู้ชายที่ดูไม่แมนแบบนี้ได้นะ เขารู้สึกหงุดหงิดจริงๆ ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอก ไปตอนนี้เลยก็ได้ ถังโยโย่ตอบเรียบๆ งั้นก็ลงไปข้างล่างเถอะ จี้เซียวฮันทำหน้าขรึมแล้วหมุนตัวเดินออกไปนอกประตู ถังโยโย่เดินไปตามลูกชายที่กำลังใจจดใจจ่อกับการเล่นรถแข่งห้องเก็บของเล่น ไปได้แล้ว ไม่ต้องเล่นแล้ว เดี๋ยวเราออกไปกินข้าวกัน คุณพ่อยังไม่กลับมาเลย ให้ผมเล่นต่ออีกหน่อยนะครับ เขากลับมาแล้ว ถังโยโย่เข้าไปลากลูกชายให้ลงไปข้างล่าง มู่สือเย่รีบอุ้มลูกสาวของตัวเองขึ้นมา ผมไปกับพวกคุณ คงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถังโยโย่ยิ้มตอบ ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ลูกสาวคุณยังดื่มนมผงอยู่ใช่ไหม คุณรีบเตรียมของที่เขาจะต้องใช้เถอะค่ะ ผมไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง มู่สือเย่ยักไหล่ ถังโยโย่จึงช่วยจัดเตรียมของใช้สำหรับเด็กให้เขาชุดหนึ่ง จี้เซียวฮันมองเห็นถังโยโย่และมู่สือเย่เข้ากันได้ดี หน้าตาก็ยิ่งทะมึงทึงมากขึ้น